ครับก็
เอ็ม วีอ่ะพูดถึง เอ็ม วี นี้อะค่ะ
ครับก็แคมเปญนี้นะครับเราก็ต้องขอบคุณคุณลำไยนะครับที่มาเป็น Brand Ambassador ให้กับทาง ND Rubber ก็เราจะมีเพลงแล้วก็มี MV นะครับซึ่งจะสื่อสารให้กับผู้บริโภคเนี่ยรู้จักแบรนด์เรามากขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกว่าเอกลักษณ์คุณลำไยที่เป็นคนทุ่มเททำงานเนี่ยแล้วก็เป็นนักร้องที่มีคุณภาพเนี่ยก็จะสื่อสารถึงแบรนด์ที่มีสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ทุ่มเททำงานเหมือนคุณลำไยครับ
อันนี้คือคือคือเป็น music marketing ของทางแบรนด์เรา
ใช่ครับ ก็จะเป็น Music Marketing ซึ่งต้องบอกว่าเป็นน่าจะเป็นการทำ Music Marketing ครั้งแรกของแบรนด์ยางรถมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยครับ
ทำไมถึงเลือกลำไยนะคะเมื่อกี้เห็นบอกว่าเหตุผลก็คือตอบโจทย์หลายอย่าง
เอ่ออย่างที่เรียนนะครับว่าเราเราเพ่งเล็งว่าเอกลักษณ์ของ Brand Ambassador กับเอกลักษณ์ของแบรนด์เนี่ยมันต้องเหมือนกัน ซึ่งคุณลำไยเนี่ยความชัดเจนก็คือเป็นนักร้องเป็น entertainer ที่มีคุณภาพมีความทันสมัย แล้วก็ทุ่มเททำงานนะครับ เพราะนั้นเราเนี่ยต้องการสื่อสารถึงผู้บริโภคว่าเราเนี่ยทุ่มเททำงานเพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพนะครับเพื่อไปถึงมือผู้บริโภคอย่างแท้จริงครับ
อย่างการเลือกทำ เอ็ม วี เหมือนกันค่ะอันนี้คือเราเรามุ่งหวังยังไงคะกับกับ เอ็ม วี ตัวนี้
เออผมคิดว่ามันเป็นการสื่อสารทุกวันนี้โลกโซเชียลเป็นสิ่งสำคัญในการทำการสื่อสารนะครับ แล้วก็ music หรือดนตรีเนี่ยมันเป็นอะไรที่อยู่ในจิตใจของคนทุกคนนะครับ เพราะนั้นการใช้ MV หรือใช้ดนตรีเนี่ยใช้เสียงเพลงเนี่ยกับนักร้องระดับคุณลำไยมาเล่นเนี่ยผมก็เชื่อว่าจะทำให้คนเนี่ยรับรู้ได้เร็วขึ้น แล้วก็รู้จักแบรนด์เราได้เร็วขึ้นครับ
ถามความรู้สึก
ไงล่ะคะ
Brand
ค่ะ
โปรเจกต์นี้
Ambassador ค่ะลูกอ่าเป็นยังไงบ้างในตำแหน่งในฐานะนี้
ค่ะ ก็ดีใจที่ทางแบรนด์เลือกตัวน้องลำไยนะคะเป็น Brand Ambassador ค่ะวันนี้ก็จะทำงานให้เต็มที่แล้วก็อ่ารู้สึกว่าตัวเราเองก็ตรงกับอ่า character ของแบรนด์ด้วยด้วยความที่ว่าเรามีความอดทนในการทำงานเราแบบว่ายืนหยัดทำงานเหมือนกับยางที่แบบมันมีความแข็งแรงอดทนทนทานค่ะ
อ่าแข็งแรง อืมอ่าวันนี้มีการถ่าย เอ็ม วี ด้วยเป็นไงคะเต้นเต้นเซ็กซี่เหมือนเดิม
ค่ะ ว่าก็จะเป็นเพลงแนวเต้นค่ะแล้วก็จะเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาเพื่ออ่าแบรนด์โดยเฉพาะเลยก็คือจะมีชื่อของแบรนด์อยู่ในนั้นด้วยแล้วก็อ่าสื่อถึงในใน MV นะคะจะสื่อถึง ND ก็คือจะตีโจทย์เป็นเหมือนเด็ก N ที่ entertain ดีตอบโจทย์ลูกค้าทุกกลุ่มเป้าหมายค่ะก็คือจะตีโจทย์ไปไปแบบนี้ว่าพร้อมที่จะ
เออ
en ลูกค้าพร้อมที่จะให้รับอ่าบริการลูกค้าอย่างเต็มที่ประมาณนี้ค่ะ
อ่าพูดถึง story
ก็เลยมาเอสการ์ดเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ story ในเรื่องเกี่ยวกับบาร์โฮสเกี่ยวกับ
<chuckles> ก็เป็นเหมือน entertainer อย่างเงี้ยค่ะเป็น entertain อ่า
อ่า
ND มันเหมือนกับอ่าเล่นคำแบบเล่นเล่นคำของแบรนด์ด้วยอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งแน่นอนท่าเต้นก็คือเต็มที่
ท่าเต้นก็จะเป็นใช่ค่ะท่าเต้นจะเป็นแนวแบบน่ารักๆค่ะ
แซ่บ อ่า
เน้นจำง่ายค่ะ
อืม
มาร่วมงานกับฮาเล่ด้วยในใน เอ็ม วี นี้ใช่ไหม
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะก็พี่ฮาร์เลย์ก็หนึ่งเลยคือชื่อฮาร์เลย์ก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งก็ตรงกับเพลงของเราแล้วก็ตรงกับอ่าสินค้าของเราด้วยค่ะแล้วก็ใน
อ่า อ่า
MV ก็จะมีการขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ให้เห็นอ่ายางของเราว่าทนทานยังไงแล้วก็ตีของคำว่า ND เข้าไปอีกเพื่อแบบว่าให้อ่าตีตีเขาเรียกว่าตีความหมายของคำว่า ND เพิ่มเข้าไปอีกด้วยค่ะ
อ่า ลำไยคาดหวังยังไงบ้างที่จะทำให้แบรนด์แบบปังเปรี้ยงป้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยชื่อของลำไยเนาะมันแบบอิมแพคอะไรเงี้ยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็งานนี้ก็ทำให้เต็มที่ค่ะก็อ่าเพลงเนี้ยหนูเชื่อว่าตัวหนูเองอะเวลาที่เราจะจำอะไรได้ส่วนมากเราจะจำจากเพลงคือถ้าเราได้ยินเพลงบ่อยๆมันก็จะหลอนหูแล้วมันจะจำไปได้เองบางทีเนี่ยลูกค้าที่ใช้อ่ายางของ
อ่า
ND อยู่เนี่ยบางทีใช้อยู่แต่อาจจะแบบว่าไม่ได้แบบว่าทราบว่าเป็นของแบรนด์นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่า
อาจจะ อาจจะต้องมามาตีโจทย์ตรงนี้เพิ่มขึ้นพอหลังจาก MV ออกไปอาจจะแบบว่าเออได้ได้แบบได้ซึมซับของชื่อแบรนด์เข้าไปด้วยค่ะ
อ่า
ตอนไหนคะ
ค่ะ
จะได้ฟังตอนไหนมิวสิกวิดีโอ
มิวสิกวิดีโอ ทั้งหมดทั้งมวล
ก็ตัว MV หลังจากถ่ายทำวันนี้เสร็จนะครับ ตัดต่ออะไรเรียบร้อยผมคิดว่าช่วงต้นเดือนกรกฎาคมครับก็จะออก
อ๋อก็ใกล้แล้ว
ครับ ใกล้แล้วครับ
ค่ะ
อืมอืมอ่าฝากค่ะท่านผู้บริหาร
ครับก็
ฝากแบรนด์
ฝากถึงพี่พี่พี่สื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็ยังไงก็ช่วยสนับสนุนแบรนด์ แล้วก็อยากจะบอกถึงผู้บริโภคทุกคนนะครับว่าผมในฐานะของผู้บริหารนะครับ แล้วก็แบรนด์ ND Rubber รวมถึงทั้งคุณลำไยเองเนี่ยก็จะทำทั้งสินค้าที่มีคุณภาพ เพลงที่มีคุณภาพ
ค่ะ
ให้กับผู้บริโภคทุกคนครับ
ลำไยทิ้งท้ายหน่อยลูกในฐานะ Brand Ambassador เนาะ
ค่ะก็ในฐานะที่เป็น Brand Ambassador คนแรกนะของแบรนด์ก็ขอบคุณทางแบรนด์ที่เลือกน้องลำไยนะคะแล้วก็วันนี้หนูจะทำงานให้เต็มที่แล้วก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ฝากแฟนๆด้วยนะคะใครที่เป็นสายมอเตอร์ไซค์ก็น้องลำไยเองก็ขับมอเตอร์ไซค์อยู่ด้วยก็อยากให้ทุกคนนะคะเลือกยางที่มีคุณภาพยางที่ดีเพราะว่าชีวิตเราอยู่บนรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันเนี่ยเราต้องสิ่งที่สำคัญที่สุดคือยางนะคะก็
ใช่ครับ
ฝากตรงนี้ไว้ด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
มองตรงกลางถ้าผู้บริหารมองตรงกลางก่อนนะคะ insert
ผู้บริหารจ๋าลำไยถ่ายถ่ายรูป insert ค่ะ
ภาพนิ่งนะคะกล้องสีแดงนะหนึ่งสองสามกล้องอื่นได้เลยจ้า ขออนุญาตด้านล่างค่ะด้านล่างค่ะ
อย่านะ ทุกทีเลยนะ
ขอบคุณมากนะคะ
ครับฝั่งนี้นะครับ ขอบคุณค่ะ
ค่ะกล้องนี้ด้วยนะคะกล้องนี้นะคะ